ถ้าหากวันนี้คุณกำลังมองหาคอนโดที่เหมาะกับการพักผ่อน และชอบทะเล เสียงคลื่น กระทบชายหาด และยังสามารถเดินเล่นได้ตามที่คุณต้องการ บริษัท เอ เอฟ Full House มีข้อเสนอที่คุณไม่ควรพลาดในการเป็นเจ้าของคอนโดหรูริมชายหาดจอมเทียน ที่เหมาะกับการพักผ่อน คอนโดคุณภาพได้มาตรฐานจากบริษัท แอล พี เอ็น Development จำกัด กับโครงการลุมพินีพาร์คบีชจอมเทียน ตั้งอยู่บนถนนเลียบชายหาดจอมเทียนบางละมุง ชลบุรี ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางจากกรุงเทพเพียงชั่วโมงเศษ เดินทางเข้าโครงการด้วยถนนจอมเทียนสายสอง ตรงเข้ามาจากถนนสุขุมวิทเข้ามาเพียง เก้าร้อย เมตร หรือมาจากถนนเลียบชายหาดจอมเทียน เดินทางสะดวกมากครับ โครงการติดกับชายทะเลจอมเทียน ตึกสูง สามสิบ ชั้น รวม สาม อาคาร หนึ่งพันแปดร้อย กว่ายูนิต บนเนื้อที่ สิบเก้า ไร่เศษ สำหรับ Facility ที่จัดไว้นั้นอย่างครบครัน อาคารจอดรถตามมาตรฐาน สี่ ชั้น พร้อมกับสระว่ายน้ำบนชั้น หก มองเห็นวิวทะเล และมีสระว่ายน้ำด้านหน้าโครงการใกล้กับชายหาด สวนขนาดใหญ่ พร้อมอาคารคลับเฮาส์และฟิตเนส ไว้เพื่อออกกำลังกายด้วยเครื่องเล่นที่ครบครัน รวมถึงยังมีห้องซาวน่าอีกด้วย ด้านล่างยังมีห้องโถงขนาดใหญ่ ห้องอเนกประสงค์ ห้องสมุด และห้องนั่งเล่น เราไปชมบรรยากาศภายในห้องกันดีกว่าครับ ภายในห้องพัก ห้องนี้ตั้งอยู่ที่อาคาร บี ชั้น เก้า พื้นที่ สามสิบสอง ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ เมื่อท่านเข้ามาในห้องจะพบกับห้องโถง รับแขก พื้นปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต ง่ายต่อการดูแลรักษาและทำความสะอาด พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบครัน ทีวี พร้อมกับชั้นวางทีวี โซฟา ผ้าม่าน แอร์ ห้องโถงนั้นยังเชื่อมออกไปยังระเบียงซักล้าง หรือใช้เป็นจุดชมวิว ทางทิศใต้สามารถจะมองเห็นทะเลฝั่งสัตหีบ ถัดมานั้นเป็นห้องครัวประกอบไปด้วย เคาน์เตอร์เก็บของกว้างขวาง ซิงค์ล้างจาน ตู้เย็น ชั้นลอยสำหรับวางของได้ตามความต้องการเยอะมาก ห้องน้ำมีโถสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้ากระจกบานใหญ่ ห้องน้ำแยกส่วนด้วยฉากบานสไลด์ พร้อมฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่น แถมให้ด้วยครับ ห้องต่อมาเป็นห้องนอนใหญ่ขนาดกว้างขวาง พร้อมเตียง หก ฟุต ชุดเครื่องนอนครบ บิวอินตู้เสื้อผ้า ประตูบานเลื่อนขนาด สาม บาน โต๊ะเครื่องแป้ง ผ้าม่าน แอร์ พื้นห้องปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต เจ้าของแต่งห้องไปด้วยกับเงินลงทุนมากกว่า สองแสน บาท จึงทำให้ห้องนี้พร้อมอยู่อาศัย เรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้ทันที โดยคุณสามารถเป็นเจ้าของคอนโดริมทะเลตามมาตรฐานของบริษัท แอล พี เอ็น Development ซึ่งเหมาะกับการลงทุนในช่วงนี้ สอบถามรายละเอียดที่คุณ Adisorn Chimkul โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด หก อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดกับการลงทุนอสังหาทุกประเภท แล้วพบกันนะครับ